แบล็กกี้มาดูรูปวาดที่น้องๆ เอฟ ซี ส่งมาให้พี่อ้อมทาง Facebook สิรูปแรกส่งมาจากน้องทิพย์นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีพี่อ้อมกับเจ้าเรดแล้วก็แบล็กกี้ด้วยนะ รูปที่สองนะคะ ส่งมาจากน้องเทียนแก้วนะคะ น่ารักมากๆเลย ว้าว มีน้องบลูอยู่ด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะคะ ส่งมาจากน้องพลอยนะคะ ว้าว ท่าทางจะเป็นอยู่ใน meepcity นะเนี่ย มีรูปน้องพลอยอยู่ด้วย แล้วก็รูปสุดท้ายนะคะ ส่งมาจากน้องแคทริยาซื่อตรงนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ พี่อ้อมฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันล่ะคะเนี่ยเหมียว ตอนนี้นะเหรอจ๊ะ เราก็อยู่บนยานอวกาศนะสิ แบล็กกี้ เรากำลังจะเดินทางไปยังโรงงานผลิตกันนะ ละฮะ ว่าแต่ว่าพี่อ้อมไปเอายานอวกาศมาจากไหนล่ะคะเนี่ยเหมียว อะไรกันแบล็กกี้ เนี่ยปีสามพันแล้วนะ ทุกคนน่ะเขามียานอวกาศเป็นของตนเองแล้วนะแบล็กกี้ ว้าว แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่ล่ะคะเนี่ยพี่อ้อมเหมียว พี่อ้อมก็จะมาทำงานหาเงินนะสิ แต่ไม่ได้ทำเองหรอกนะ พี่อ้อมมีตัวช่วย นั่นก็คือตัวโคลนนิ่งยังไงล่ะ นวัตกรรมใหม่ของการโคลนนิ่งเลยนะเนี่ย อ้าวเฮ้ย เจ๋งเป้งไปเลยฮะ ว้าฮู ยุคเนี้ยเขาไม่ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่กันแล้วนะ งั้นเราไปสร้างโรงงานผลิตตัวโคลนนิ่งกันเลย
สร้างโรงงานผลิตตัวโคลนนิ่งกันเลย
สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Clone Tycoon ทู กันนะคะ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตตัวโคลนนิ่งตัวของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งการโคลนนิ่งนะคะ ก็จะเป็นการก๊อปปี้ตัวต้นฉบับออกมาแบบเหมือนต้นฉบับจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาสร้างโรงงานผลิตตัวเราออกมาเยอะๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย let's go เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทนะคะ สร้างโรงงานของเรากันดีกว่านะคะ เอาล่ะ และนี่นะคะ ก็คือปุ่มสตาร์ทฟรีของเราค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ และด้านขวานะคะ เราก็จะเก็บเงินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเอามาซื้อของเพิ่มเติมค่ะ เพื่อสร้างโรงงานของเรากันนะคะ และนี่นะคะ ก็คือเจมค่ะ เป็นที่ไว้สำหรับเก็บเพชรของเรานะคะ เพื่อที่เราจะไปซื้อไอเทมแปลกๆนะคะ ในโรงงานนี้นะคะ ฮ่า ตอนนี้นะคะ โคลนนิ่งตัวของพี่อ้อมนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เหมือนเราเป๊ะเลยอะ <laughs> ว้าว เหมือนจริงๆด้วยนะครับ พี่อ้อมเหมียว เอาละจ้าแบล็กกี้ เดี๋ยวเรานะจ๊ะ ไปสร้างโรงงานต่อเลยนะ นี่เหมือนกันอย่างกับแกะเลยอะ <laughs> น่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ยอู้ถ้ามีตัวเราเยอะๆก็ดีนะเนี่ย ทำไมล่ะคะพี่อ้อม อ้าว ก็จะได้มาช่วยกันเล่นเกมยังไงล่ะแบล็กกี้ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะ ไปสร้างโรงงานต่อเลยนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูซิว่าด้านขวาเรามีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่แล้ว นี่ เดี๋ยวเราก็จะสร้างต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนนะคะ บอร์ดกระดานคะแนนนะคะ ที่แจ้งว่าเรานะคะฆ่าไปเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็มีตายไปเท่าไหร่นะคะ เอาล่ะ ต่อไปคืออะไรนะ นี่สร้างแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างนะคะ ตัวโคลนนิ่งของเรานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทหารนะคะ จะเป็นตัวที่ออกไปขุดเจาะนะคะ โดยใช้จอบนะคะ ขุดเจาะแร่มาให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปขายค่ะ แล้วก็เอาเงินมาซื้อของสร้างโรงงานนะคะ เอาเร็วทำงานหน่อยเร็วๆ เฮ้ยฉันก็ขุดอยู่นี่แหละ เธออย่ามาเล่นกันได้ไหมเนี่ยโหยเป็นตัวต้นฉบับแล้วมากินแรงนั้นเนี่ย อีกตัวหนึ่งค่ะ โอ้โห ขุดใหญ่เลยนะคะเนี่ย โปกปากโปกปากกันใหญ่เลยค่ะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ อ่า จะมาสร้างตัวโคลนนิ่งขึ้นมาเพิ่มนะคะ จะได้ออกมาทีเดียวสองตัวด้วยกันเลยนะคะ อ่า ได้ทหารออกมาเพิ่มแล้วค่ะ ลุยเลย อ้อมแอม ฮะ ดีใจจังเลยที่ได้เจอเธอนะหวัดดี ฮะ ฉันอ้อมแอมหนึ่งนะ แล้วก็ฉันอ้อมแอมสองนะ ฮะ มาช่วยกันสู้เร็ว โอ้โห ตอนนี้เราก็ผลิตตัวโคลนนิ่งของเราออกไปเรื่อยๆแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะสร้างนะคะกำแพงค่ะ ตอนนี้เรามีกำแพงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกสิ โอ้โห ตรงนี้นะคะ และตรงนี้นะคะ เอาไว้ขายแร่หินที่ขุดมาได้เพื่อเอาเงินไปสร้างบ้านค่ะ เอาละเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราเดินออกไปดูดีกว่านะคะ ว่าสถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ไอ้นี่นะนี่นะไอ้มาฟันฉันเหรอ โอ้โห ตายเป็นตัวแตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะคะเนี่ย อ่า ต่อไปนะคะ เรานะคะก็จะสร้าง อุ้ย ไอ้หยา มีคอมพิวเตอร์ด้วย เขาก็จะแสดงว่าเราสร้างโรงงานออกมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ว้าว ตอนนี้เราก็มีคลังอาวุธของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูซิว่าเราจะขายอะไรเพิ่มได้ อ่า เดี๋ยวเรากดขายไว้ก่อนนะคะ ว้าว เข้ามาดูอาวุธเราของเรากันดีกว่าค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะไปหาเพื่อนบ้านก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อม มาสร้างโรงงานเหมือนกันเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ หนูก็จะมาสร้างตัวโคลนนิ่งของหนูนะคะ อ่า เต็มที่เลยจ้า เราเจอกันนะ โอ้โหนี่มันอะไรน่ะมันใจแอนเหรอหัวโตเชียวให้ฉันจะเหยียบพวกเธอให้หมดเลยนี่แน่โอ้โหกระโดดสูงได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนแล้วจ้าโอ้โห เดี๋ยวเราต้องส่งตัวโคลนนิ่งของเรานะคะไปสู้นะคะไอ้อ้ำแอมสู้เขานะไปก่อนแล้วจ้า อุ้ยตัวใหญ่มากเลยค่ะ อู้ทับทีนึงไส้แตกนะคะและตอนนี้เราก็ออกมากันแล้วนะคะออกมาเป็นดงเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะซื้อที่โคลนอีกอันนะคะอันนี้จะเป็นตัวเด็กนะคะนี่เราสามารถที่จะสร้าง baby อ้อมแอมออกมาได้ด้วยนะคะเนี่ย baby cloning ค่ะว้าวน่ารักจังเลยถือดาบด้วยไหวไหมเนี่ย <laughs> ออกไปสมทบกับเขานะคะนี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่าโอ้ยนี่แน่รังแกฉันเหรอ อ่าแล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีเงินแล้วนะคะเราก็มาอัปเกรดอาวุธของเรานะคะนี่ Battle Mode นะคะ อ่าเราก็ได้อาวุธออกมาเป็นหอกแล้วค่ะอ่าสู้เขานะสู้เขานะสู้เขานะ <laughs> เชียร์อยู่นะเชียร์อยู่ <laughs> โอ้ยต้นฉบับนี่กินแรงจริงๆแล้วนะเนี่ยไม่ทำมาหากินอะไรเลยใช้แต่พวกเราเนี่ย <laughs> สู้เขานะสู้เขานะอืมแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาขายของเพิ่มเติมนะคะส่วนตู้นี้นะคะเอาไว้สำหรับเพิ่มจำนวนเก็บของมากที่สุดนะคะว้าวเราได้ตู้ว้าวตู้โคลนนิ่งค่ะเอาไว้เก๋ๆนะคะ <laughs> โอ้ เจอเพื่อนอีกคนนึงแล้วสวัสดีเพื่อน สวัสดีค่ะพี่อ้อมอ๋อมาสร้างโรงงานเหมือนกันนะคะอ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็สร้างบ้านแล้วค่ะดูเหมือนกับว่ามันจะร้อนๆไปนะคะเราก็จะมาสร้างบ้านค่ะโอ้โหเหมือนกับว่าจะเป็นห้องแลบเลยนะคะเนี่ย ว้าวมีประตูด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ด้านขวานะคะเราก็เริ่มสร้างธาตุของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ธาตุไฟมาแล้วค่ะอ๋อเปิดเลย Open Sesame อ่าประตูเปิดปิดได้ด้วย ว้าว อ่ามีขวานแล้วนะคะนี่ธาตุของเราค่ะเป็นธาตุไฟนะคะจริงๆมันก็มีหลายธาตุนะแต่ว่าตอนนี้เราอัปเกรดได้แค่ธาตุไฟนะคะแล้วเราก็มาเปลี่ยนธาตุให้กับตัวโคลนนิ่งทหารของเรานะคะอ่าเราก็ใส่ธาตุไฟเข้าไปนะคะว้าวฝั่งตรงข้ามใช้พลังลมนี่เราจะใช้พลังไฟไปสู้นี่แน่ <laughs> อ่า โอ้โหย บาดเจ็บเจ็บสาหัสและตอนนี้นะคะก็จะเป็นไอเทมนะคะอาวุธของเราค่ะนี่ <laughs> พี่อ้อมขอเรียกว่าดาบตะเกียบนะคะ <laughs> ฮ่าชงเชงชงเชงชงเชงอะไรมาเลยนี่นะปิ้ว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 ฮ่า โอ้โหย <laughs> แหลมจริงๆเลย ฮ่าแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะสร้างอะไรต่อดีนะคะ เอเดี๋ยวก่อนนะมีเงินอยู่เท่านี้นะจะสร้างอะไรต่อดีนะ อ่าเดี๋ยวเรานะคะมาสร้างสวนสัตว์ของเราดีกว่าค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เราสร้างบ้านต่อเติมขึ้นไปนะคะ ชั้นหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะสร้างชั้นสองต่อนะคะ นี่เราต่อชั้นสองออกไปค่ะ อ่า แล้วก็สร้างตัวของเราขึ้นไปด้วย นี่ และนี่ก็คือคอกสวนสัตว์ของเรานะคะ อ่า นี่ก็คือตัวของเราค่ะ นี่เราสามารถนะคะที่จะแปลงร่างนะคะ จากตัวอื่นนะคะ และเมื่อเราต้องการจะสร้างเป็นตัวของเรานะคะ เราก็สามารถจะแปลงร่างเป็นตัวของเราได้เหมือนเดิมค่ะ เอาล่ะ ตรงนี้จะเป็นคอกสัตว์ ว้าว ว้าว tiger เสือนี่นา หวัดดี เสือน้อย สวัสดีฮะ อ๋อ เจ้าเยลโล่ ตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงให้เราว่าเยลโล่นะคะ ฮ่า ออกมาเลย <laughs> ว้าย ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือตัวปลอม <laughs> โอ้ ทหารโคลนของเพื่อนบ้านแล้วนะคะ อ่า จัดการเลยอ้อมแอม ฝากด้วยนะ ไปแล้ว โอ้ย อย่าตามมา อย่าตามมา โอ้เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เยอะ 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 เฮ้ย <laughs> จัดการที่ จัดการที่ นี่แน่ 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 <laughs> ฟันตัวแตกเลย <laughs> ว้าว น่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ย ตัวโคลนนิ่งนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะมาดูซิว่าเราสามารถสร้าง Giant Terminal ได้หรือเปล่านะคะ พอเรากดปุ่มนี้ไปนะคะ ทหารโคลนของเรามันก็จะไม่ออกมาเลยนะคะ จนกว่า Giant Terminal ของเรานะคะ จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าหน้าตาออกมาจะเป็นเหมือนเพื่อนบ้านหรือเปล่านะคะเนี่ย ว้าว ออกมาแล้วค่ะ ว้าวฮู้ อ๋อห้อย <laughs> ทำไมเธอหัวโตแล้วก็หัวล้านอย่างนี้เนี่ยล่ะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว สู้เขานะ สู้เขานะ <laughs> อย่าแพ้เขานะ เขานะ เขานะ ฉันเชียร์อยู่นะ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย อือหือ หัวโตมากเลยค่ะ ว้าว กระโดดสูงด้วย ฝากด้วยละกันนะ ทางเนี้ย ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปสร้างโรงงานของเราต่อนะคะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ <laughs> นี่ ไอ้ มาช่วยกันทำมาหากินหน่อยสิ นี่ฉันก็ตอกอยู่คนเดียวนะเนี่ย เหนื่อยนะ โอ้ย อ่า เรามาช่วย โคลนนิ่งของเราตอกนะคะ <laughs> ในระหว่างนั้นนะคะ เราก็อัปเกรดเพิ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ สร้างห้องของด็อกเตอร์นะคะหวัดดีออมอ้ำฉันจะมาช่วยสร้าง gem ให้เธอเพิ่มนะ ด็อกเตอร์เขาจะช่วยสร้างเพชรให้เราเพิ่มนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นสร้าง item ต่อกันเลยนะคะ นี่ เราสร้างเป็นชุดเกราะค่ะ ฮ่า เท่ไหมล่ะ หัวล้านด้วย <laughs> เราเปลี่ยนเป็นตัวของเราดีกว่าค่ะ รับไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะทำให้ตัวของเราอึดขึ้นนะคะ ว่าถ้าเราใส่เกราะนะคะ ว้าว โอ้โห ดูสิ โอ้ทหารเต็มเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมนึงดีกว่านะคะ ว้าว Welcome to Space Bar พี่อ้อมฮะมันเกี่ยวอะไรกับ Space Bar เว้นวรรคอะฮะ เฮ้ยไม่ใช่แบล็กกี้ <laughs> มันเป็นบาร์ของว่าง ไหนดูสิอ๋อเฮ้ย เอาเฮ้ย หอยเอ้ยของเก๊นี่หว่าของปลอมอู้เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งกันดีกว่านะคะ โอ้โหกลมบล็อกเลย ว้านั่งสบายจังเลยนะแบล็กกี้ ว้าวสบายจริงๆด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอัปเกรดสร้าง item ตัวของเราเพิ่มนะคะโอ้เป็นชุดซามูไรค่ะ อ๋อหอยเท่จังเลยอ่ะเท่จุงเบยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ อ่าเราก็ใส่ชุดซามูไรออกไปต่อสู้นะคะสู้เขานะทุกคนสู้เขา อย่ายอมแพ้นะจัดการเลยนี่แน่นี่แน่ <laughs> ตายคู่ <laughs> ต่อไปนะคะเราก็มาสร้างธาตุกันต่อนะคะนี่เราก็ได้ธาตุพืชมาแล้วนะคะเราก็ได้ธาตุลมมาค่ะ อ่า แล้วเราก็ลองมาเปลี่ยนให้กับทหารตัวโคลนนิ่งของเรากันนะคะอ่านี่เราสามารถที่จะใช้ธาตุพืชกับธาตุลมได้แล้วนะคะอ่าเราก็ใส่ไปให้ตัวละครของเราเรียบร้อยแล้วค่ะอ่า สู้เขานะ อ่านายสู้เขาโอ้ยออกมาเป็นดงเลยเนี่ย <laughs> สู้เขาสู้เขาทำไมมาตันทางกันอยู่ตรงนั้นล่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเราอัปเกรดนะคะสร้างรถนะคะของเราค่ะ ว้าว รถนี้นะคะก็จะสามารถบินได้ด้วยนะคะเหาะได้ด้วยว้าเดี๋ยวเราจะบินไปส่งทหารของเรานะคะ อ่าเราก็บรรทุกขนทหารของเรานะคะใส่รถไปเลยค่ะแล้วเราก็บินไปเลยว้าวฮู อ่า เดี๋ยวผมไปด้วยนะครับ เราก็จะส่งไปนะคะทหารของเรานี่ส่งไปดูเพื่อนบ้านหน่อยสิว่าเป็นยังไง ฮ่า ลองตรงนี้แหละฮึบฝากด้วยนะทุกคนไปแล้ว <laughs> นี่นะนี่นะพ่อโจมตีกันใหญ่เลยว้าวฮูตอนนี้เรามีคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ Windows สิบซะด้วย <laughs> อ๋อว้าว อ๋อหอยที่นั่งสบายจังเลยอ่ะ อ่าอาวุธนะคะก็อัปเกรดแล้วค่ะโอ้ย damage นะคะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะว้าวเราอัปเกรดธาตุนะคะระบบธาตุของเราจนครบหมดแล้วนะคะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงของเราต่อนะคะ ว้าวเราได้ยูนิคอร์นมาแล้วนะคะว้าวน่ารักจริงๆเลยให้ชื่อว่าเจ้าพิงค์ดีกว่านะคะอู้ยูนิคอร์นของเรานี่เป็นตุ๊กตาที่น่ารักมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อมนิวขอตามไปด้วยนะคะ ว้าวน่ารักจังเลยนะคะ item ตัวนี้หวัดดีค่ะน้องหวัดดีฮะ ขอนั่งพักแป๊บนะครับ ได้เลยจ้าตามสบายเลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาสร้างโรงงานของเรากันต่อดีกว่านะคะ เอ จะสร้างเป็นอะไรดีเนาะ นี่เลยค่ะ เรามาสร้างจอบขุดเจาะกันต่อนะคะ อ่า จอบไว้ขุดทองค่ะ นี่เราก็ขุดทองได้แล้วนะคะ อืม ต่อเข้าไปโปกปากโปกปาก นี่ <laughs> ได้ทองมาแล้วนะคะ นี่ค่ะเราสร้างไอเทมเพิ่มนะคะ ได้นินจามาค่ะ ว้า นิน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 อ่า แล้วก็เราสามารถนะคะที่จะแปลงร่างเป็นเพนกวินได้ด้วยค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย โอ้โห มีจะงอยผมสีเหลืองแพรมๆด้วยนะเนี่ย มาจากไหนละเนี่ย เอ่อ ฉันว่าฉันน่าจะมาจากอีวาเกเลียนนะเนี่ย ว้าว เราก็สร้างตัวเป็นโครงกระดูกค่ะ แล้วก็นี่เปลี่ยนเป็น robot หุ่นยนต์ ว้าย ฉันเท่ไหมล่ะ เน่ อย่ามาเยี่ยมกับฉันนะบอกไว้ก่อน แล้วก็นี่ค่ะเป็นซูเปอร์แมน <laughs> กางเกงในสีแดงอ้ายแต่ทำไมฉันบินไม่ได้ล่ะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็สามารถจะผลิต gem ออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะอ๋อหอย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นตัวของเราดีกว่านะคะ ฮ่าขอยังชั่วหน่อย <laughs> เดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อเลยดีกว่านะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ไอเทมมาแล้วค่ะ โดยใช้ gem ซื้อมานะคะ ว้า เป็นยากระโดดสูงค่ะ ว้าวฮู้ อ๋อหอย กระโดดได้สูงจริงๆเลยนะเนี่ย สามารถที่จะกระโดดขึ้นหลังคาได้ด้วยนะคะ ฮึบ น่า นั่นไง อู้ สูงดีจริงๆเลย อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาอัปเกรดเพชรของเราเพิ่มค่ะ อู้ เป็นไดโนเสาร์นะคะ อู้ น่ารักจังเลยลูกไดโนเสาร์ตัวนี้ให้ชื่อว่าอะไรดีนะ อู้ คิดถึงจีโน่จังเลย ตั้งชื่อว่าจีโน่ดีมั้ยเนี่ย อ่า ผมไม่ใช่จีโน่นะครับ ผมเป็นเพื่อนกับจีโน่ครับ อ่า ได้มาแล้วนะคะ อ้าว น้องมี tiger แล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาน้องนะคะ นั่งรถไปเที่ยวกันดีกว่านะคะ พาลูกๆเราไปเที่ยวด้วย โอ้ย ดูดิ <laughs> ลูกเราเหาะตามมานะคะ โอ้ย ต่อไปนะคะ เราก็สร้างเพชรของเราเพิ่มค่ะ เป็นอัปปาก้านะคะ น่ารักมากๆเลย อุ้ย ตาแป๋วแหววเลยนะคะเนี่ย อู้ เดินตามน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย ในชีวิตจริงนี่ก็แบบ <laughs> อยากจะไปเล่นมากๆเลยนะคะ ขนคงจะนุ่มนิ่มมากเลยค่ะ ว้าว มีเต่าเพิ่มออกมาแล้วนะคะเนี่ย โอ้โหย นี่มันกาเมล่าเต่ายักษ์หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะคะ ผมก็แค่เต่าธรรมดานะคะเนี่ย โอ้ ตอนนี้นะคะ เรามีสิงโตเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ โอ้โห สิงโตเจ้าป่า มาจากเรื่องไลออนคิงหรือเปล่าล่ะนายน่ะ ฮ่า สวัสดีครับ ผมชื่อลีโอนะครับ อ้าวว้าวฮู้ ตอนนี้เราได้ไอเทมบินสูงแล้วนะคะ ว้า เป็นยังไงบ้างแม็กกี้ อากาศข้างบน อ้า ดีใจจังเลยนะคะเนี่ยเหมียวว้าพี่อ้อมบินได้ด้วยอ่าเขาใช้ item จาก gem ซื้อมาเนี่ยแบล็กกี้ โอ้โห สนุกจังเลย สวัสดีเพื่อนบ้าน เห็นยังไงบ้างฮะเดี๋ยวกันนะขอฉันลงจอดแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวเรามาทักทายกัน ฮึบเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> ทำไมเอาสายไฟคริสต์มาสมาพันหัวละน้อง <laughs> โอ้แฟชั่นใหม่นะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็ได้จอบ rainbow มาแล้วนะคะเนี่ย มันจะทำให้เรานะคะขุดเจาะของได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นค่ะ อ่า ลองไปตอกกันหน่อยสิโปกปากโปกปากอู้ได้ของมาเยอะขึ้นจริงๆด้วยนะคะเนี่ย ว้าทำงานไปทำงานไปเจ้าทหารโคลนนิ่ง ว้าว แล้วตอนนี้เราก็อัปเกรดสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ได้นกเพนกวินมาค่ะ สวัสดี ฉันมาจากขั้วโลกเหนือ สนใจไปเที่ยวขั้วโลกเหนือกับฉันมา เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมี item เพิ่มมาค่ะ เราใช้ gem ซื้อมานะคะอ่าเราสามารถจะเปลี่ยนไฟหน้าเป็นสีต่างๆได้นะคะ โอ้โห ที่ตัวรถเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ พี่อ้อมก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู เอ๊ะ แต่ไฟหน้าเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มดีกว่านะอ่าเจ๋งเป้งแจ่มแจ่มอ๋อน่ารักจริงๆเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง item ใหม่ที่ได้จาก gem ดูนะคะ นี่แล้วก็คือผ้าคลุมล่องหนค่ะ อ่าแบล็กกี้เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะว้าบชวบหายไปแล้วอ๋อฮะพี่อ้อมหาหายตัวได้จริงๆแล้วนะคะเนี่ยเหมียว ใช่แล้วแบล็กกี้ชวบอ่าเราก็มาปรากฏตัวตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันอีกรอบนะอ่าเวียบว่าหายตัวได้ด้วย รับรองเลยว่าเพื่อนบ้านไม่เห็นเราแน่ๆฮิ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  ว้าว สนุกจังเลย น่ารักมากๆเลยนะเนี่ย ว้าว แล้วก็ item อีกอันหนึ่งที่ได้จาก gem นะคะ ก็คือยาฮิวค่ะ เป็นยาเพิ่มเลือดนะคะ เดี๋ยวเราไปลองของกันดีกว่า อ่า มาช่วยตีฉันหน่อย โอ้ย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 เลือดลดเลือดลดอ่า ขออีกทีเบาๆนะ โอ้ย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 ไปดีกว่า ไปดีกว่า ว้าวฮู้เอาละค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย